สุสวัสดีน้อง่อพี่น้องมื่อนี้กับพบกับุคคาคือเก่าอาจยันโกนอจำมพรกับบริเหตคอนเทนต์มากอะรุนพอสมควรเลยนะ้องผมพี่น้องมื่อนี้กับข้าพเจ้าก็มีเรื่องราวดีๆสีมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องได้หาสาบมาฟังกันกับบริเหตคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่าเรื่องเล่าพอคิดดีๆพอคิดต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบได้ฟังรำกันเนาะ ว่าพ่อแม่พี่น้องได้ฟังดขคาพระเจ้าว่าพระเจ้าว่ากันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังกินกำลังใจครับพระเจ้าด้วยเนาะแต่พระเจ้าสัญญาประสิยธคอนเทนต์ดีๆมานําเสนอให้พ่อแม่พี่น้องาวเชีบุ๊ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะเมื่อนี่ครับพระเจ้าสีมาว่าเรื่องกิจกิจของการศึกษาเนาะตามแต่ การวิเคราะห์ของนักวิชาการหรือด้วิเคราะห์ไ้ว่าจจะเป็นเรื่องตลกวนหัวหรือว่าเรื่องในกายเนาะครับเจ้าสีเราสุขังว่าการที่เราศึกษาหนเฮียนที่เห็นใเราได้เกะ a b c d f นี่เนาะวันมหมไม้ึงกอย่างในเราสีเป็นคนแบบใดเนาะตามที่คนได้วิเคราะห์กันมานสำหรับนักเรียนนักศึกษาเนาะผู้ที่ เซ็งได้กีดเอมากีดเอคือกิ่งสุดนนเนาะเพราะว่ากีดเอกิ่งสุดหลังจากจบมาแล้วในพวกประเภทพวกกีดเอเนี่เพราะว่าพวกพนีิจะเป็นนักวิศาการในะหนักวิชาการเซียวซานเรหนึ่งแล้วก็สิเป็นลูกจ้างเขาเนาะเป็นลูกน้องเขาเป็นวิศวิการทางด้านในด้านหนึ่งแต่อาจจะได้เป็นลูกน้องเขาสําหรับพวกที่ได้กดเอตามแต่ เขาได้วิจัยมาเนาะคนน้องสำหรับโปรเกตเอบันนี่สำหรับพวกที่เทียนเลยก็เซิงได้เกตบีหรือเกตบีเลยเกตซีนี่ <The> พวกนี้นี่เขาเรียกว่าคนปานกลางเนาะสีเก่งกับโปรเก่งหรือสีอ่อนกับโอ่อนนี่ <The> พวกนี้นี่เขาว่าหมักเป็นนั่นๆนายจ้าหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเป็นอากิจ พวสไลด์จะเป็นแบบนั่นเนาะเป็นหนักธุรกิจเป็นหนักลงทุนสไลด์เขาจะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้สําหรับพวกจะได้เกรดบีเกรดซีนี่พวกอยู่ในระดับปานกลางเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้กัว่ามีแนวคิดจากเฮดธุรกิจจะเป็นหนักลงทุนเหมือนนั้นๆได้สําหรับพวกที่ได้เกรดอันนั้น,าภภาานบีเกรดซีเนาะแนวคิดเขาจะเป็นแบบนั่น,น,นก,กันว่าวิสวกกนน B, G, กาสบบสกรารป็นิเคอมาแบบนั้นเนาะ สำหรับพวกที่ได้เกรดดีเกรดดีเนาะอยู่นในระดับแบบอ่อนในการศึกษาเขาบอกเกรดดี่อ่อนและออพวกนี้มักมักได้เป็นพวกหนักการเมืองในระด,ดับเป็นหนักการเมืองเนปะ็นหนักกฎหมายแลวพวกนี้เนาะหนักการเมืองพวกกฎหมายพวกนิติศาสตร์ได้สําหรับพวกหนักการเมืองเนาะเอาพวกที่ได้เกดดีนี่ มักแล้วนะหมักเป็นแล้วนะเหมือนเนะาะตามแต่คนวิเคราะห์มาบันนี้สําหรับพวกที่ได้เกียร์ F ทวา,ออารเก,เกียร์ F หรือมาทวารโตกแหละถือว่าเฮียนมาได้อีกเลยทวารเกียร์ F พวกนี้มักจะได้เป็นพวกโคนกระแสคำวา่าโคนกระแสแบบใดมักจะเป็นพวกวิเคราะห์วิจารณ์วิเคราะหนอ์อันนั้นวิเคราะห์อันนี้ได้มักจะเป็นพวกโมอดอกโมดู ผู้จักอนาคตดวมนองดวงหน้าได้เป็นว่าสำหรับผู้ที่ได้เกรดเอฟมาคนพี่น้องเคนมีข้อมาเป็นนั้นวันนี้สำหรับพวกที่ได้ดดนนดรไดประเภททุกเกรตเลยเนาะเอ๋ก็ได้บีก็ได้ซีก็ได้เอบซีดแล้วก็เอฟก็ได้พวกนี้ยเนี้ยเออเป็นมนุษย์เมียเหนือนเนาะเป็นเมียเหมนนี้ยไม่ต้องว่าศาสนาบด ถูกเกตเลยได้สำหรับเมียนีเ่เจ้าจะเจ้าจะยกเกตยังมากเลยจาบัดมาเจอเมียเนี่ยจาอยู่โลดเมียนั่นเจ้าเว้านะคคาเดียวกายหันนั่นเมียเป็นคนว่าเบิดเนาะเออแล้วกาเจ้าน่ะอ่านเมียนะอ่านอ่านยุนยุนยุนในตีนเนาะเออหนึคำคำตลกคอนะเมียในซัมตีนแต่ว่าพัวอยู่ในซํมเกิดเนาะอ่ะ แล้วถ้ามาเกิดมันมันก็อยู่อยู่อันนั้นพื้นตีนน,ๆๆน,น,นี่เนาะโอ้ยพี่น้องสำนักมันมีอะไรเนี่ยกว่าสนะสนะบ็ดถูกอย่างเลยคันเมียวเววไร่รลวดผัวกออ่าเพียบยังบ่ได้ดังอันนั้นอันทานอันนัพนคนเบาเนาะเบาจุดตรงคนเบาๆๆบุคคลที่เอาเงินในทวงคนอื่นมาใส่ทวงโต,โตนี่แมนไนทยเหรอ,อเอาเงิน ในธงคนอื่นมาใส่ธงโตเเมนพอค่าเนว่าได้เมาจุดตุงนะ่ะเป็นว่าเมนพอค่าเนาะนพอค่าที่สามารถเอาเงินในธงหมดมาใส่ธงงตัวเองได้เกนว่อนาค้าขายเอาเกลื่อนเอาของมาขายเนาะไม่เนาะเขาบอกว่าเงินถานเมา,าจุดตรงและสําหรับบุคคลที่เอาความคิดของโตไปใส่ใส่สมองของคนอื่นนะ่นะเนาะเมนไพ่คำถามได้หันมาจุงตัง ข้อคิดก็เพินะ่มเนเนาะเมนอาจารย์เนาะอาจารย์สอนบระมาณี่นนองสำหรับมันคนที่เอาความคิดของตัวเองไปใส่สมองของคนอื่นเนี่ยเมนอาจารย์สอนบัตรนี้สำหรับบุคคลที่เอาเงินในทองคนอื่นมาใส่ทองโตแลก็เอาความคิดของโตใส่สมองคนอื่น,นเนี่ยเมนไพยิบกว่านี่มันเนื้อเนื้อกว่าซองอันนี้แด้อบบนเลยพี่น้อง สองอันนี่ยังยังผสมตัวนี้ได้แมนไทยมันถามท่านพรเจนตรูอบุคคลที่เอาเงินคนอื่นมาใส่ทงทงทองตัวเองนี่มันขอค่าเหรอบุคคลที่เอาความคิดของตัวเองนี่ไปใส่สมองของคนอื่นนี่และแมนอาจารย์เและมีบุคคลหนึ่งอีกที่สนะทั้งสองอย่างนี่แลแมนไทยอยู่ถามคนต่อมาว่าแมนมีเนาะเหรอพี่น้องอันนี้คือสีแมนความจริงเนาะ อย่างมนุษย์เมียเมียนี่สามารถชนะอะไรทุกอย่างสามารถเอาเงินนำพัวได้เบิดพัวหาเงินมาแล้วก็ต้องให้เมียเมียเป็นคนเก็บเนาะเออแล้วก็เมียนี่สามารถเอาความคิดของตัวเองเนี่ยไปใส่สมองผัวได้เออเจาเห็นนั่นเห็นนี่เด้อสั่งนั่นนี่เด้อส,ส่วน้ายมนุษย์เานนอาเนาะมนุษย์ผู้ชายนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มีย่านเมียเนาะผม่พีน้องมีแต่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นที่บีย่านเมียแต่หันย่านเมียไปเขาเอื้อเอิญว่าย่านก่งใจเขาพอผู้คนได้ย่านเมียแหละที่ว่าผู้คนนั้นเจริญหางมีเป็นดีรับรวยผมน้องได้เด่านั่นได้ผลดีแต่ย่านเมียเขาหลบเมียเพราะเมียเป็นคนมีชิดมีอำนาจเด้อยู่ในเรือนก็ระบอกนาที่ให้เมีย เก็บเงินเก็บคำบัวบัตรพัดซีเงินต่างๆเงินคำกำแก้วเพื่อนสูชาตเนี่เป็นนาทีของเมียได้เป็นคนเก็บเป็นคนดูแลเป็นคนรักษาพวไน้นมแตรนาทีไปหามาเนาะและให้เมียเป็นคนเก็บบุค้คลใดทีเขาหลบเมียหักเมีย,มยนะเป็นบุคคลที่เจ้าประสบคลาํสำเร็จสุดท้ายนะพอเมีย,มย,นะมยจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเป็นผู้คอยให้กำลังจิตกำลังใ,ใจพวได้ ยังไงเห็นหัวดินลนรนหัวสันหาสอกหาเงินคำหาวิธีทางหาเงินหาคำจึงเห็นให้ประสบผลสำเร็จเนาะหลายหายคนก็มาว่า,ว,าว่าก่อนที่ประสบผลสำเร็จได้ก็ยอนี่เมีอยู่เบื้องหลังคอยสับขอรังเถืทอเอาเห็นเรียอเหตุงานอย่างต่างๆเอา,เอ,า,เาอ่าแล้มเหลวบ่เมือ่อยบ่อท่อบอ่อมาบานมาเฮื่อเนี่ยคอยให้กำลังใจคอยเ้าเออ สู่ซนเอ่อเสื้อ,อได้วะอาณาเจ้าต้องเห็นได้ในสิ่งที่เจ้าปรารถนาในสิ่งที่เจ้าต้องการเจ้าต้องประสบผลนสเด็จคอยให้กำลังกินกำลังใจขัวอยู่เสมอเจองเหตให้ขัวน่นะะสมพันสเด็จบไอ้ท้าวเมียเมียเป็นคนดีท้าวาเมื่อบ้านเมื่อเฮือนมีแต่ว่ามีแต่จมมีแต่ดาเหตุน,นั่นกับบัวพ่อม,มเหตุนันนี่กับบัพ่อมมีแต่ญาติลุกมาแตะจม แล้วแลกเันเดือนนะะผู้ช่วยคนํำเรจถึงเถื่อนเนาะนย้อนว่าค่อยกีดขวางจากลงทุนยังเขาโอ๊ยบได้ดอกลมแล้วก็เ,เห็นมาแล้วอย่หัน,นอยู่นี่จย่าลงทุนนั่นเหมอนแบได้ดอกเป็นลักษณะนี้นะบอไ,ได้เนะอยอยาะคนน้เนต้องได้คอยให้กำลังจิตกำลังใจเสือใจพัวหวาพัว,วต้องมีความห่ความสามารถต้องได้ฟุกงฝนล่อ,ล,อล้อมตนเดงผู้เมียคอยเป็น พลังจิตพลังใจคอยสปอร์ตผัวยามผัวล้มยามผัวตกถุกระะไร่ย่อยู่เคียงขาผัวคอยบูรบัตพัดซีเห็ดอยู่เห็ดกินสักเรื่องสักของร่างผวยร่างซ้ำบูระบัตพัดซีเือนซ้ำสหาสอ้างเวลาผัวเห็นเบียยเห็นงานบ้าอะไรกะกลับมาเือนโอ้ยสื่นใจหาหนาหาในให้่กินหนำะเย็นเย็นหนำ เสบแซ่บอเป็นกาเฟบอ,อติ้นบอซาบออยัยงกงก็สั่งมาเพื่อให้ปูอ่ะแ้นนั่นจึงเห็นให้ประสบผลสำเน็จและสำหรับชีวิตขู่คอยซับพอสึงกันรละกันฮะและกาผู้เป็นเมียก็ต้องสื่อซับต่อปั่บ่นอกใจปัวบ่นอกลูกนอกทางเออบอ ไปเห็ดแนวสิงที่บดีผมไปเห็ดแสบๆ,ๆไปแซดห้าผู้นั้นแซดห้าผู้นี่นอกใจผัวหลือว่าเห็ดให้ชีวิตครูม,มีวามสุขครูที่นอกใจคืดว่าสิมีกามซุกมีกามซุกส่วข,ข,ข,ขนาดสูวนว่าไปลินบ่าวนอนนับบ่าวก็มีวามซุกในเลยเนี่ยการลินการนอนอะไรต่อไปเลยเห็ดในชีวิตอับอายคลายหนาเห็ดในก้มทุกทุกโกเก่า ไปหัหกครูไดไปหมักผู้ใด้กะเขากะตั้งเขากะต้มนะ่ยสำหรับผู้ที่นอกใจผัวนะคือว่าเหตุให้ชีวิตครูในาศาสตร์นี้นั่นคือว่าให้บ่ประสบพน้นสำเร็จในความหักแล้วแต่เกิดศาตรหน้าอีกอ่ะก็ซีบ่รบประสบพน้นสำเร็จในความหักหลายปีเนาะบางคนเกิดมา,าศาสตใดก็ผู้มีคู่น้องเขาใกล้สิได้ใกล้สิแต่งงานแล้วก็มีคนญาติไปเอ่อ คนเอาไปเห็นบอกเรื่องของอันอันอยังอันนางมาลงเท่าบาเจียงเท่าจำประสักเนาะหักสามเสามีก็ยยอนเป็นเวนีนเป็นกรรมทีราชางมาเลยอดีตถึงว่าเกิดมาแต่ละศาสตร์แต่ละ,าละาศาสตร์กับนบะุพชรคนสำเร็จเตื่นในความหักเนาะอย่างเช่นภาพยนตร์เราเห็น,น,นเนาะเรื่องมันใส่อิวนะ่ะคุณสึกเทียนผงนะบบบรพชรคนสำเร็จในความหักเราอะไร ด,ด,ดังดังดังคำเล่าว่าเนาะในนางนั้นโมคงเนาะนะมีหักที่ใดมีถูกที่นั่นใจคืนขมะทมส่วนคันโดนเราจนเห็นเป็นสโลกแกนเราเป็นคำนิยามของเราของเอพี่อ้อานั่นคือว่าความหักที่ล่มเหลวความหักที่บ่มีความสื่อสัตว์ตกกันเป็นโทษนะเป็นเวนเป็นกรรมมันมาหันสำหรับ ผมหากมีผูกเวียนผูกกันกรรมมันมานเออดังเสซนพระแดงนางไอนท่าวพังคีหักสามเสากันคุณรูนางอ้วนคุณล้างอลไรเรื่องอลายราวที่มันเกิดขึ้นเนาะสำหรับพักส้างเจ้าเป็นเบเป็นเวเีน,เ,วเ,ปนเ,วเป็นกรรมก่อเวีนก่อกรรมกันโมระแบ,บนธำปัญาฉะนั้นท่าว่าเฮาได้ตัดชินใจเลย หากผู้ใดแล้วได้แต่งงานผู้ใดแล้วถึงสิเป็นังไรให้อดให้ทนให้ชูชนบาคคว่าห่างกายของคนเฮาาันมีความต้องการนั่นแต่นีนนนนนน่ต้องการอยากรับนอนกับผู้นั้นรับนอนกับผู้นี้อันนี้มันเป็นคําบอกแก่ตัวคนของความอยากเกิคนความอยากของคนเฮามันถึมีสิ้นสุดนะคนในวิญญอณใครบ่อยากใครสิบ่อยากนอนนําผู้สาวงามๆใครสิบ่อยากนอนนําคนง,งามๆ ไมสิบ่อยากนอนคนละหลอนอนนลไป่ได้แต่ว่าเฮามีครอบครัวแล้วเฮาต้องยับยั้งสั่งใจว่าเออเฮาแต่งงานแล้วมีลูกมีเมียแล้วเฮามีความพ่อพ่อในเมียเฮานี่นะถึงจะอยู่กันไรผ้าละปีเฮาก็มีคมหักมีคมพัวเพียงเท่านี้ชีวิตคู่ชีวิตลักษณะแบบนั้นนาะงสำหรับพุคนที่บุพพ่อที่เธอได้บ้านนอนน่นประดับน้านอนนับบุีแล้วบุพพอจะเถื่อ เอองหลายๆคนเนาะแต่งงานมีลูกมีผัวแล้วมีลูกมีเมียแล้วก็นอกใจลูกนอกใจผัวไปหานอนน้ำบนันไปหานอนน้ำพูนี่นี่เป็นสิ่งที่บบดีเนาะเป็นน้องอ่าเป็สิ่งจิ๋มบดีคนบาสนันเ้าต้องมีสติระวังโตสำหรับผู้หญิงอยู่คือการขอนั้นผ่านไปเลยไปเลยจริงๆผ่านไปเลยไปเลยแล้วไปแซ็ตกับผู้นั้นแซ็ตน้ำผู้นี้เขาหลอกไปหันหลอกไปนี่

ว่านนนนแน่นนอกเหนืไปนอกนี่สิ่ี่เราบัางตัวกันสําหรับชีวิตขู่เนาะอยากไปชกทศชีวิตในชีวิตขู่บอคคนนอกใจแฟนบุคคนนอกนใจคนหาเนะาะเพราะขใจเนาะ